ฮัลโหลคุณตำรวจใช่ไหมคะ เมื่อกี้อะค่ะได้ยินเสียงคล้ายระเบิดแถวๆหลังตลาดอะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะมีคนเจ็บด้วยนะคะ รีบๆมาเลยค่ะคุณตำรวจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะโอ้ยมีเรื่องตกอกตกใจแต่เช้าเลยค่ะ ก็เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เดินเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดมาแล้วได้ยินเสียงระเบิดนะคุณผู้ชมค่ะเลยตกใจแล้วก็รีบโทรแจ้งคุณตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนเนี่ยค่ะ ว่าแล้วภาษาถิ่นบ้านเราวันนี้เนี่ยมาเรียนรู้กันค่ะคำว่าแตกตื่นในภาษาอีสานเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไร แต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่บริเวณยอดภูอากาศหนาวภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลามาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราค่ะ วันนี้ภาษาอีสานขอเสนอคำว่า แตกตื่น พูดว่าอย่างไรเดี๋ยวให้พี่แป๊ะสุภาพชายสอนดีกว่า
คำว่าแตกตื่นในภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าแตกวุ่นวุ่นหมายความว่าไปตลาดไปเจอเสียงคล้ายๆระเบิดคนก็ตกใจแลนออกมาเนี่ยแตกกันวุ่นวุ่นเลย ภาษากลางก็แปลว่าถ้าหากว่าไปตลาดได้ยินเสียงเนี่ยเหมือนระเบิดดังขึ้นคนก็วิ่งกรูกันออกมาแตกตื่นออกมาครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะสุภาพชายมากเลยค่ะ วันนี้ได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะ ว่าแต่โอ้โหเป็นห่วงจังเลยอ่ะไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอตัวลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะโอ้ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงดังตูมตามน่ากลัวมากเลยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า